มาคือตัิงสาฉันตั้งใจที่จะสร้างไปให้อสาดูต้องค้างยทำให้ลีกที่เด็ก่าระดนบอกห่าข้าอยกจงีรือยากจบอกความจริงสิ่งทุ้อย่างแค่สักนดยวคกลกาออกาไม่โกหก ý subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ Thì... những video hấp dẫn ีกูเป็นจักรยานเลยเธอเป็นขอทานตาบอดไม่ใช่หรอจริพวถึงมองเห็นได้ใช่ชีบารุผู้นี้เนี่ยริบบอกตัวเป็นชายตาบอดถ้ากล้าหบอมไม่ลอกตัวก็จะไม่สามารถเข้าระวังหลวงได้ความจริงแล้วชีบาเป็นเด็กดงกรีเป็นเด็ก้ะนอกครอบนาะขอโทษเอ้าก็เลยอ,อย่างจะเข้าไมวังหลวงไม่มีโอกาส ที่ได้ชมพระเนี่ของเอ็งซีอู่ซาก็เลยต้องออกโตก็แค่เอ็งสร้างไงถ้าอย่างงี้ก็โกหกกันนะสิโกหกแต่จับเป็นต้องโกหกไอ้เรื่องบางทีโกหกมันก็ต้องโกหกใช่ไหมเพราะแล้วพูดเพราะถึงโกหกเนี่ยมันจะเป็นเจ้โกหกที่โกหกเนี้โกหอยากเป็นนิสัยแล้วเนี่ยเออก็เพราะอยากมาเจอไม่จักเคียนคนนู้นอะไร แม่ดอกกลาเป็นที่ได้เป็นเส้นต้นตะเคียนที่เขาก็คูดกันทุกวันแบบไม่ได้เห็นเขายืนคุยกันต้นตะเคียนอยู่อ,อ๋ถอถธอไม่จบกความจริงแล้วเนี่ยชีบาผู้นี้เนี่ยก็ได้หลงเรื่องตัวเองเซลสารู้ว่าองค์ินเปียกเหมือนฟ้นากระด้างค์เปลี่ยนเหมือนดินห่างกันมากแต่ความรักมันห้ามกันไม่ได้หรือเจ้าค่ะแต่ว่าเธอในการโกหกฉันอยู่เลยแล้วฉันจะเชื่อใจเธอได้ยังไงคะอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว ดี๋ยวผมคุยกันก่อนได้เบ้านะอีกแล้วจะไไม่ออกกก็คุณต้องคุ่นนยอย่าพยุมันน่งไว้านียางเีวเชิญาะโปรดพิจาราเรื่องขูะถึงได้ก็จะมาไ่หรอเปลางนาดที่หกปเลยมองเป็นเียน

Khung hua jai, khung hua แค่ถากว่าทำไมไม่ได้หรอกจะใช้บ่อยและแบกคิทุกทายมันคนคิดอ่ะระวังนะเปนไงโดนแล เรารก่วายรายแตไม่อาอารตงกกรรอออางออองอกง